อ่ามวลสารที่ใช้นี่เป็นดินจากมณฑลเจียงซีที่นักธุรกิจจีน รับพระบรมราชานุวาสราชานุญาตไปเอาดินจากมณฑลเจียงซีและเมืองกังไสมาเพื่อมาทำพระ เพราะว่าในการบูรณะพระธาตุพนมวังหน้านั้นน่ะ มีพระดำริที่จะให้สร้างพระบรรจุกรุแปดหมื่นสี่พันองค์ แล้วก็แจกแจกจ่ายให้คนทั้งหลายด้วยก็หลายแสนองค์นะครับ <coughs> ซึ่งผงในเมืองไทยไม่พอ พวกพ่อค้าจีนที่ขึ้นต่อวังหน้าเนี่ย ก็อาสาไปเอาดินอย่างมณฑลเจียงซี ซึ่งมณฑลเจียงซีมีภูเขาประหลาดอยู่ภูเขาลูกหนึ่ง อายุเนี่ยสี่สิบล้านปีนะครับ เก่าแก่ที่สุดเท่าที่มนุษย์ค้นพบเนี่ย แล้วก็ดินที่นี่มีห้าสี ถ้าห้าสีอยู่ในอยู่ในจุดเดียวเดียวกันเนี่ยเขาเรียกว่าเนื้อเกวลิน หรือเนื้อเบญจรงค์ แต่ถ้าหากว่าไม่อยู่ติดกันนะครับ ก็จะมีวันเขาเรียกว่าวรรณะมีสีขาวเนี่ยขาว ขาวเหมือนกับหอย เหมือนกับหอยสังนะครับ มีสีแดงวรรณะสีแดง มีวรรณะ สีดำ มีห้าสี นี่ห้าสี และมีสีฟ้าสีเขียวอื่นครับ รวมว่ามีห้าสี